เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมของ Delta Force Black Hawk Down นะครับ ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Black Hawk Down นะครับผม ในส่วนของรายละเอียดนะครับที่ภารกิจวันนี้ที่เรารับมานะครับก็คือนี่เนี่ย วันนี้นะครับทาง ID นะครับได้ทำการควบคุมนะสถานีเครื่องส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าเป็นการโจมตีความช่วยเหลือของ UN นะครับ ที่ทาง UN ได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ว่ามันเป็นการลุกรานนะครับโซมาเลีย นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีกาดนะครับที่เป็นกองทหารอาสาสมัครเนี่ยโอ้ยนะครับเข้ามาปกป้องพื้นที่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีเป็นระเบิดฝังอยู่ตามชายแดนด้วย เป็นการปกป้องผู้บุกรุกนะครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ยเมื่อกี้
มันก็จะมีกาดนะครับที่เป็นกองทหารอาสาสมัครเนี่ยโอ้ย
เราเนี่ยโดนเขาเรียกว่าโดนระเบิดจากไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่มันท้องฟ้าอะไรกันนี่ ระเบิดมันมาจากไหนเนี่ยฉันไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ๆมันก็ระเบิดขึ้นมา โอเคจังหวะนี้เราต้องเดินตามเนทีฟหรือว่าเป็นชาวพื้นเมืองนะครับยิง จังหวะนี้เปิดฉากยิงเข้าไปก่อนถ้าเราไม่เดินตามชาวบ้านนะครับเราอาจจะเดินเหยียบกับระเบิดที่เขาวางไว้ตามชายฝั่งได้ เดี๋ยวเราจะทำการค่อยๆเคลียร์ นี่นะครับ เอ้ยนี่นายจะวิ่งมาแบบนี้เลยอย่างนั้นน่ะเหรอนี่แน่ <laughs> ตายกันให้หมด อุ้ยอุ้ยชื่นใจ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะทุกคนเสียงปืนอ่ะผมได้ยินเสียงปืน อย่า โดน <laughs> อีกหนึ่งดอก ตรงนู้นยังมีอีกนะ นี่แน่เพื่อนแกระเบิดไปแล้วไอ้เจ้าสีส้มนี่แน่ เอ้ยเดี๋ยวตัวนู้นเดินมา หงายท้องไปอ่ะ อยู่ตรงไหนอีกวะเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้อันแน่มีเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหยิงเกือบหมดแม็กน่ะ <laughs> เหลืออยู่10 นัดดีนะยังเหลือไว้นี่แน่แกจะเดินไปไหน แกตายซะ ตรงไหนอีกชั้นเหมือนได้ยินเสียงปืนอะ ตรงนู้นหรือเปล่านั่นไง ตรงนี้ล่ะมีหรือไม่ช่วยบอกฉันทีนี่แน่ หมดยัง อาจารย์เอ๋ ยิงเข้าไป ฉันเห็นว่านายอยู่ตรงนี้ หมดแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเคลียร์หมดแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าแมปก่อนนะ เฮ้ยใครวิ่งมาเนี่ย โอ้โหนี่เป็นคุณลุงเอง คุณลุงจะวิ่งมาแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะยิงซะนี่ ไป โอ้โห แล้วไปหมอบอะไรอยู่หลังรถเนี่ยถ้ารถระเบิดนี่ก็คือตัวแตกกันหมดเลยนะเนี่ยเอา ยิงเหรอเอ้ยไม่ใช่ยิง มันขว้างหินใส่เรานะครับ เพราะว่าทาง ID นะได้มีการแบบว่า ใช้เครื่องส่งสัญญาณอะกระจายให้ชาวบ้านเข้าใจผิดนะครับ ว่าการช่วยเหลือของเราเนี่ย ใครโอ้โหหัวปี My God พระเจ้ามันไปยืนอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรดีนะที่เราเห็นก่อน ตรงนี้เคลียร์นะครับแล้วก็ น่าจะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้นะแล้วก็เดินออกต่อไป มีหรือเปล่าซ้ายขวาไม่มี โอเค แฟบ ไม่มีไม่มีเดินไปเถอะ แต่ตรงนี้ น่าจะมีเฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆแล้วโอ้โหเพื่อนมันยิงชาวบ้าน เราไม่ปราบปื้ม นายยิงชาวบ้านทำไมวะ ฮึ โอ้ยโอ้ย โอ้เพื่อนยิงชาวบ้าน
โอ้ยโอ้ย โอ้เพื่อนยิงชาวบ้าน ลุง ไม่นะ ลุง ตายไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวลุยต่อนะครับ เพื่อนมันยิงชาวบ้านอ่ะเอ้ยมึงใจเย็นดิมึงยิงมึงดูคนด้วยอันไหนคนอันไหนชาวบ้านอ่ะ อันไหนคนร้ายนะเฮ้ยมันยืนซ้อนก็ได้งี้แต่ยิงยังไงต้องใช้ความแม่นยำ <laughs> โดนชาวบ้านไปแล้ว มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะ ซึ่งเดี๋ยวยืนเราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์นี่ตรงนี้มี จึ๊บ ข้างบนดีนะที่เราเคลียร์ไปนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเอ้ยผมเห็นปืนยิงเล็บขบแม่งเลย โผล่เล็บขบมาหน่อยน้องเอางี้ <laughs> เอาระเบิดยัดมันนะครับ แกไม่ออกมาใช่ไหม แล้วฉันจะระเบิดใส่แกไปน่ะโอ้โบย
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
<laughs> ระเบิดทะลุกล่องคอนเทนเนอร์มาเลยนะโอ้โห เฮ้ยโอ้โห มันคือสิ่งนั้น มันคือสิ่งนั้นนายเอาระเบิดควันนะครับระเบิดควันต่อด้วยระเบิดแฟลช ระเบิดแฟลชชวบ แล้วฉันก็จะ ระเบิดใส่นายน่ะหลังจากโอ๊ย นายยิงอะไรของนายยิงบนฟ้าหรอ ระเบิดดิเอื้อ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
<laughs> ตายไป เดี๋ยวนะ ค่อยๆเคลียร์เย้ยโอ้โห นี่มัน RPG นี่นะ โอ้โห ดูท่าตายของนายเนี่ย โอ้โห ช่างมีความสุขเหลือเกินนะ ฉันขอดูหน้านายหน่อยนะ นั่นคือกลุ่มฮาร์ปกาเดียใช่ไหม กระบอกนี้ฉันขอได้ไหมเนี่ย ขนาดนายตายแล้ว นายยังกำไว้แน่นเลยนะ ฉันเอาไปไม่ได้นะ ไปกันเถอะผู้หมู่เฮา เดี๋ยวเราจะต้องไปเคลียร์ต่อ อาจารย์เอ๋ ตรงนี้ใกล้จะถึง นี่นะยิงหัวเขาให้ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่า เอ้ย เอาแล้วเพลงเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าเพลงเปลี่ยนนี้น่าจะได้ทำการบุกนะฮะ จังหวะนี้ ฉัน อะไรของแกเนี่ย แกเก็บอะไรไว้ ชื่นใจ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็ตรงนี้นี่มันเป็นบันได ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แน่ แกยืนหันหลังอย่างนี้ก็เสร็จฉันสิ ฉันยิ่งชอบข้างหลังอยู่เนอะ <laughs> โอ้ย ตัวนี้ไปทำอะไรมาตาเขียว รู้สึกว่า อุ๊ย ไม่เสพก็ขายนะฮะ พวกแกตาย พวกแกตายอ่ะ ฉันมาแล้ว อยู่ตรงไหนอีก ตายแล้วนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นที่แบบว่า เฮ้ย จะเป็นฐานมันเลยหรือเปล่าเนี่ย ฐานของกลุ่มฮาร์ปกาเดียเนี่ย เดี๋ยวพังก่อน นะครับ พังเครื่องส่งสัญญาณ เพื่อน นายจะยิงใครก็ได้ แต่นายอย่ายิงชาวบ้านนะ ฉันสงสารพวกเขาน่ะ นี่แน่ ตายนะครับ เคลียร์ไปแล้ว จังหวะนี้ เดี๋ยวเราเช็คซ้ายขวาดีๆ มีอีกหรือเปล่า ตรงไหนวะ แฟบ โอเค ด้านนู้นหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย ยิงให้มันลอยไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาทางนี้ เราเห็น นายแล้ว ฉันเห็นนาย โดนยิงไป เฮ้ย หัวปี หัวปี ปี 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ลิ้นรัวเลย เจอหัวปีเข้าไปเถอะ ตรงนี้เราเคลียร์นะครับ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ ตรงนู้นมีกล่องพยาบาลด้วย เดี๋ยวเรากระโดดไปจุ่ม ขอจุ่มที ชื่นใจ ชื่นใจจริงๆนะ หมดยัง เอ้ย นี่แน่ พวกแกตายซะ ไอ้พวกคนเลว เฮ้ย เพื่อนยิงเราทำไมเนี่ย เราไปทำอะไรให้นาย เดี๋ยวนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ถูกไหม เพราะว่าในแผนที่ นายมารอเราใช่ไหม จากนั้นนายก็ตายไป เฮ้ย ชาวบ้าน โอ้โห ผมอุตส่าห์ไม่ยิงชาวบ้านน่ะ แต่เพื่อนก็ยิง คุณชาวบ้านหลบไป ไม่งั้นกูจะยิงมึงนะ <laughs> พูดดีๆแล้วนะ ออกไปซะ ที่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยสำหรับชาวบ้าน นี่นะ ถ้าบอกแกไม่ใช่ชาวบ้านแล้วฉันก็จะยิงให้เกลี้ยง ไม่ให้เหลือ ตรงนี้ชาวบ้าน ลุง เดียว เอ้า ผมยิงไม่ได้โดนลุงเลยนะแต่ผมยิงตรงนี้ ลุงล้มแล้วอะแกล้งตายไปเนี่ยลุง <laughs> โอ้นี่นะ แต่เราก็ต้องปกป้องเพื่อนด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการ cover เพื่อนไปในตัวอุ้ย ตรงนู้นยิงหรือเปล่าวะไม่ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปได้แล้วนะครับเพราะตรงนี้น่าจะหมดแล้ว เคลียร์แล้ว เฮ้ยชาวบ้านมึงจะยิงทำไม มึงยิงชาวบ้าน เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรของมึง เก็บก่อน ตรงนี้มีกล่องพยาบาลด้วยแน่แน่ แล้วก็ตรงไหนอีกอุ้ยตรงนู้นมี ตรงนู้นมีเดี๋ยวนะครับ ตรงนู้นมีท่าเรือคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนู้นเดี๋ยวเราเก็บตรงนู้นก่อนนี่หนึ่งตัว ตรงไหนวะเดี๋ยวนะครับโอ้โหวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาด้วยความกล้าหาญอุ้ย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  โอ้ยขอกล่องพยาบาลด่วนเลยด่วนเฮ้ยเกือบแล้วเดี๋ยวหาทางหลบก่อนหาทางหนีที่ไล่ ฉันต้องหาทางหนีที่ไล่แต่ไม่งั้นฉันจะตาย นะ นี่ เดี๋ยวแกตายซะ ฉันขอหลบหน่อยแล้วกันนะ ฉันรู้สึกว่าฉันโดนไปเยอะ ฉันรู้สึกว่าฉันโดนไปเยอะมากนี่แน่ หมดยัง อุ้ยอุ้ยมีปืนมีปืนมีปืนปืนปืนกลปืนกล ปืนกล เก็บมันก่อนเก็บมันก่อนอุ้ยใครยิงใครยิง มึงไม่ต้องไปไหนมึงมานี่ มึงมานี่โอ้โหเพื่อนเราปล่อยสโมกกี้สีแดงสโมกแดง โอ้ยเพื่อนมึงปล่อยสโมกมางี้กูก็มองไม่เห็นแล้วสิเดี๋ยวนะ นี่แหละต้องค่อยๆค่อยๆมอง นี่นี่นี่ โอ้ยเรายิงเพื่อนตัวเองโอ้ยยิงมันมีปืน โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนนี่เพื่อน <laughs> เพื่อนนี่ฉันเองอ่ะนายจะยิงฉันทำไมอ่ะฮะผมไม่ได้ตั้งใจแล้วปืนมันลั่นแหละ ปืนมันบอกให้ผมยิงอ่ะผมก็เลยยิงอะนะผมไม่ได้ตั้งใจ นายเจ็บมากไหมโอ้ยไม่เจ็บแล้วมั้งเนี่ยฉันพรุนทั้งตัวหมดแล้วเนี่ยแต่ดีแล้วดิฉันว่าเป็น AI ฉันก็เลยไม่ตาย เอ้ยใครยิงอะไรวะเดี๋ยวโป้งปังโป้งปังอยู่ข้างหูเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นเสียงคนยิงจริงๆตอนนี้นี่เราจะต้องเข้ามาทำการโอ้ยทำการระเบิด เรือนะครับ น่าจะเป็นฐานโอ้ยเดี๋ยวขึ้นสิขึ้นสิ น่าจะเป็นฐานทัพของฮาร์ปกาเดีย นะครับ วันนี้แหละฉันจะได้เอาจริงกับพวกแก ฉันจะได้ระเบิดพวกแกให้เป็นจุน นะแล้วพวกแกก็จะตายนะ <laughs> นี่แหละคือความสะใจของฉัน ขอให้พวกแกตายอย่างเดียวแล้วฉันก็มีความสุข นะ รู้สึกว่าฉันจะแอบโรคจิตนิดหน่อยนะ แต่ฉันวางระเบิดก่อนละกันนะ นี่แน่ ฉันวางระเบิดไปแล้ว และคราวนี้พวกแกก็จะไม่มีฐานทัพ ในการวางแผนอีกต่อไป เดี๋ยวตอนนี้ฉันจะทำการหนีพวกแกก่อน แล้วฉันจะทำการกดระเบิดอีกทีนึง เข้าใจหรือไม่ แผนการเป็นเช่นนี้ เด็กได้ว่าเราปูแผนการมาสวย ทำได้ดีนะ เราขึ้นฮอ แล้วเดี๋ยวเรากดระเบิดนะครับ เราเตรียมดูวันเดือน หนึ่งสองสาม ตูมเขาให้เรือระเบิดเลยนี่เห็นไหมขึ้นว่ากู๊ดจ็อบนายทำได้ดีมากนะพลทหาร เรือมันจมไปแล้ว นี่เรายังต้องทำอะไรอีกหรือไม่ โอเค เหมือนเราจะจบภารกิจแล้ว เย้ เป็นไงล่ะครับ เรียกได้ว่าภารกิจนี้การวางแผนที่ดีที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ very good มากนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับภารกิจนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกัน เป็นเกมหน้าเลยนะฮะ ภารกิจนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ บาย